หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระนิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะปัดเป่าปัญหาให้ทีใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระนิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะปัดเป่าปัญหาให้ที หลวงพี่ช่วยด้วย หลวงพี่ช่วยด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
ปิดก่อนปิดแล้วปิด
ปรบมือปรบมือ ปรบมือโอ้โห อาตมาตะลึงตั้งแต่โป๊ะแรกนะ
นะครับ
ทนทนปะจังหวะทนทนปะทนทนนี้นะ
ไม่ใช่พระอาจารย์
จังหวะนี้คือ
อันนี้เขาเรียกว่าลาตินครับใช่ใช่
เอาเป็นลาตินนะฮะ
ถ้าทนทนปะทนทนมันรับตัด
เอาเหรอ
พวกตะโพนพวกอะไรพวกเนี้ย
เราก็ไม่มีความรู้ถึงลาติน
เรียก
นึกถึงแต่ทนทนปะทนทน
จริงๆแล้วพระอาจารย์สมปองเนี่ย เป็นพระที่ผมมองตั้งแต่สมัยผมอย่าบอกว่าดังเลย ผมอำท่านเลยนะทางกับผู้กับติ๊กชิโร่ว่า คอยดูนะพระองค์เนี่ย จะทำให้ตลกเนี่ยตายหน้าเวทีกันอีกหลายคนมากมาย
เป็นไงฮะ
แล้วก็เรียกว่าตลกหน้าเดี้ยง
หน้าเดี้ยงคือยังไงฮะ
ก็เวลา
ภาษากัน
ถ้าอำใครอะไรเนี่ยทุกคนนั้นจะต้องเดี้ยงไปหมดเลย นะครับเราเจอพระอาจารย์สมปองเข้าไปเนี่ยเราวันนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลจริงๆเดี๋ยวค่อยคุยกัน เป็นไง
ปรบมือโอ้โห ไอ้ที่วิ่ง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 เนี่ยเขาเรียกอะไรฮะพ่อ
อันนี้เหรอครับ
อะไรนะ
อันนี้เหรอครับ
ใช่
ตรงนี้ถ้าภาษาไทยบ้านเราเขาเรียกว่าระฆังลาว
ระฆังลาว
ครับ ไม่ใช่คนลาวแบบบ้านพระอาจารย์สมปองครับ
ระฆังลาว
แมนบอ
มันมีระฆังจังสิไหม
ไม่อย่างครับ
เขาเห็นอย่างมันวิ่ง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 
วิ่งวิ่งน้ำเงินเวแล้ว
ไม่รู้อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ที่เขาเรียกว่าบาชามครับ
อะไรนะ
เครื่องสากลเรียกว่าบาชาม
บาซา
บาชาม
บาชาม
บาชามอันไว้อันขอย่างเนยจานมันสักชามไหม มันจะวิ่งไปเลย
บาชาม
เนี่ยมันเจอเงี้ยแล้วบทเพลงเนี่ยที่ผมใช้เยอะที่สุดเป็นเพลงช้าของคุณสายันสัญญา
โอ้
พุ่มพวงดวงจันทร์
เช่นเพลงนะฮะเพลงพี่เป้า
โหพี่เป้า โหจานมันอัดของเป้ามันเป็น
ไก่จ๋าวิ่ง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 
รู้กี่พัน เพลงไก่จ๋าไม่มีครับมีแต่ไว้พระการราชการครับท่าน
อาจารย์ดร.สมพงษ์นะ
<laughs> ท่านก็
และไอ้กองทำไมมันเสียงกังวานแล้วนี่หนังอะไรพ่อ
อันนี้คือมันเป็นพูดง่ายว่า นี่คือมรดกสุดท้ายในชีวิตแล้ว นี่เห็นแค่นี้บองโก้กับของการเนี้ย
บองโก้บองก้า
บ้านเราเขาเรียกกองบองโก้
ของบองโก้
ไปเปิดดูได้นะครับเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ย มีคนนิยมอาจารย์มืดมากสุดคือเพลงข้าวไม่มีขาย ข้าวในนาปี
อ๋อ
มันเป็นเทคนิค
โทพี่ไม่มีจะขาย
ใช่ครับ
วัวขายควายเหรอ
ขายเพิ่มตรงนี้สิข้างหน้า
แล้วเป็นหนังอะไรครับพ่อข้างล่างบองโก้บองก้านะฮะ
มันเป็นเขาเรียกว่าหนังงัวฟอกลูกงัวอ่อน บาตันนะ
หนังวัวฟอกวัวอ่อน
มันฟอกลูกอ่อนของมัน
เสียงทำไมมันกังวานป้อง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 อย่างเลย
ตรงนี้ตรงนี้และแค่นี้ 68,000 บาท
68,000ตีว่า70,000เลยแล้วกัน
ผมหากินให้กับเฉพาะออสโฟเอสเนี่ย ให้กับออสโฟเอสตั้งแต่ชุดแรกจนยันสุดท้าย บางคนเนี่ยฝรั่งหรือคนไปเรียนกับลูกครึ่งที่ประเทศเรา
ฮะ
ที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
ก็กราบเรียนไม่ได้แอนตี้เขานั้นกำลังไลฟ์สดอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ผมเลยบอกว่า ต่างชาติครับที่ท่านเป็นลูกครึ่งอยู่อย่าเอาเปรียบคนไทยเลยนะครับท่านสอนไปได้ไงชั่วโมงละ 1,800 มั่ง 2,000 บาทมั่ง มันเกินไป
ฮะ
เราจังหวะบริโลกบีกินแช่ชาติลุมบ้าอันนี้เดี๋ยวคุยนอกรอบต้องคุยพระอาจารย์สมปอง
เดี๋ยวไปสอน3 เดือนครั้งหนึ่งไปสอนลูกศิษย์อาตมาหน่อย
ได้ครับ ก็ผมเลยใช้นิ้วจิกอย่างเงี้ย
เพื่ออะไรฮะ
มันเป็นเทคนิคถ้าเราตีนิ่มๆธรรมดาก็เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ใส่เทคนิคอย่างเพลงข้าวไม่มีขายข้าวในนาปี
โอ้นิ้วนี่ อ่ะใช้นิ้วกับไม่ใช้นิ้วอีกทีฮะ ใช้นิ้วฮะ แยกไม่ออกเลยฮะอาตมา
แยกไม่ออกเลยนะ
เพราะกว่าเดิมมันแน่นกว่าเดิม
ก็ไม่เยอะ มันมีเกือบประมาณ 11-12 เสียงครับ
โอ้โห
ครับอ่ะ
ลองดูนะฮะมี11 12เสียงยังไงฮะ
12 เสียงลูกตั้งหาคาราโอเกะ วงเพื่อนว้าเว
โอ้โหติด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 
ว้าเว นะ
พ่อเป็นคนตีเหรอ
เอาในคาราโอเกะนะครับในนี้ไม่มี
เนี่ย เป็นคาราโอเกะนะลูกว้าเวคาราโอเกะ
โอเค วันนี้ท่านขอมาตีให้ทุกเพลงเดี๋ยวจะหาว่ามืดมัน
แล้วบางทีมีใช้ศอกรีดเมื่อกี้อาตมาเห็นมีศอกรีด
อ๋ออันนี้คือเขาเรียกว่าไล่ เขาเรียกว่าไล่เทคนิค
โอ้
มันไม่เหมือนกัน
แล้ว12เสียงเสียงยังไงบ้างพ่อ12เสียง
จะไล่มาถ้าคนแบบเป็นตัวโน้ตเนี่ย
ที่เป็นดนตรี
มันจะรู้ทันทีเลย
เห็นไหมในหลวงร.9นี่พระองค์ทรงฟังองค์พูดเลย
ผมบอกตรงว่า สุดยอดของโลกเลยนะครับ
ทรงอัจฉริยภาพเรื่องดนตรีมากๆแนวที่เป็นสวดทำไมแกจะขึ้นมาเงี้ยเหมือนคนจิกผมแกขึ้นมา
ครับผม พี่อ้วนเนี่ยเหรอ พี่อ้วนเนี่ยเหรอ
คุณอ้วนสำราญเนี่ย
อ้าวโอเคลองฟังครับมา
มา โอ้ย ยังไม่รัวยังไม่รัวใจเย็น ตอนรัวต้องมานะ อาตมาชอบตอนรัวที่สุดเลย โอ้ย ตอนรัวนี่คือที่สุดนะฮะอาตมารอฟังตอนรัว โอเคให้กับคอนเสิร์ตเต็มวงครั้งแรกของพระมหาสมปองนะฮะ
โอเคลูกโอเคครับโอเค
มีลูกดูยังไงก็เป็นคอนเสิร์ต
อย่างนี้นะยินดีพระอาจารย์
ฮะ
เวลาถ้าท่านไปเนี่ยคือแก้เซ็งเฮ้ยเอาอาจารย์เมื่อไปหน่อยวะ
โอ้โห ใช่
ได้เคารพท่านมันก่อนที่ท่านจะขึ้นมาค่าเวลาได้ประมาณเกือบ20 นาที
ผมไม่เรียกค่าเวลามันเป็นเวลาที่ทรงคุณค่าฮะอาจารย์
ครับผมยินดีไปเลยนะ
แล้วเวลาเราได้ฟังกลองสดมันน้อยที่มีโอกาสฟังกลองสดนะ
ลองฟังเพลงเพื่อชีวิตไหม
ได้ฮะ
ไม่มีใครรู้เลยนะอย่างนกแลเนี่ยอาจารย์เมื่อไข่มุกตีทุกเพลงเลย
นี่ รัวยิ่งกว่าว้าเวมาขออนุญาตไม่พูดแทรก โอ้โห โอ้ ผมจะจัดรวมพลคนรักกลอง แล้วให้อาจารย์มืดตีโชว์ แล้วเซอร์ไพรส์ด้วยพวกพี่ติ๊กชิโร่ พวกพี่จิ๊บเพราะว่าเราก็สนิทระดับหนึ่งนะ พี่จิ๊บพี่ติ๊ก ปิดท้ายหน่อยกับตรงนี้ Hotel California นี่มันต้องขึ้นอย่างนี้ก่อน
อันเนี้ยใช่เลย
นี่ ดอนเอลลี่ไม่ไปรับรางวัลเหล่านั้นเพราะเขาบอกว่าเขาสร้างดนตรีของเขาขึ้นมาไม่ใช่เพื่อรางวัล
ใช่ครับ
ดังนั้นรางวัลจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของวงที่เขาต้องการ มา ซึ่งเราก็สามารถพิสูจน์คำพูดของเขาได้จากยอดขายของผลงานโดยมียอดขายรวมกันกว่า120 ล้านตลับทั่วโลก ในปี 1977 Hotel California ได้ไต่ขึ้นไปครองอันดับหนึ่งในชาร์ตบิลบอร์ดได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Rolling Stone ว่าเป็น 500 อัลบั้มที่ใหญ่ที่สุดตลอดกาล โดยในปีนั้นเพลงนี้ก็ได้รางวัล Record of the Year ไปเป็นที่เรียบร้อย Hotel California ฮะ ร้องด้วยพ่อ อยากแทรกนะฮะ เคยรู้ ว่าเป็น ของนักท่องเที่ยวกลุ่ม ที่เขาอยู่ในโรงแรมผีสิง และต้องมาค้างดึก และความหมายปลอมตัวเพลงนี้ก็คงมีความ แท้ที่จริงแล้วรู้กันไหมครับว่าเพลงนี้ซ่อนเรื่องราวบาง ความหมายที่ของ เปรียบเปรยอุตสาหกรรมยุคนั้น ซึ่ง หมายที่อย่างสังคมในปี 1977 เป็นอุตสาหกรรม ลงอย่าง ไม่มีอะไรแปลกใหม่เหมือนวนที่เดิมซ้ำๆเรียกได้ว่ายุคทางตันของล็อกแอนด์ของคุยนะโอ้โหอาตมาก็เพิ่งรู้ความหมาย ของเพลงแคลิฟอร์เนียวันนี้เองนะ
ครับวันนี้ อาจารย์มืดมีความสุขมากๆนะครับได้ตีเพลงถวายให้พระอาจารย์สมปองนะครับซึ่งท่านบอกว่าเพลงอะไรที่แนะนำมา ผมจะไม่บอกว่าผมตีไม่ได้ มันเป็นอาชีพของอาจารย์มืดมา54 ปีแล้ว ปีนี้จะอีกไม่ กี่ปีก็จะเลข 7แล้ว
ตีคืนความสุขให้ประชาชนได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ต้องก็ได้ครับพ่อ
จะเอาสักหน่อยมาละ
ไม่ต้องครับ
เขาจะ
พ่อเหนื่อยแล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกว่าแล้วมึงคืนให้กูตรงไหนวะมึง อยากจนลำบากขัดสนและโชคไม่ยอมช่วย
สุดยอด
เขาก็ชอบแต่คนรวย เราช่วยนะช่วยเกิดมาจนโดยเฉพ
ไม่ได้เจ มาใครร้องได้ร้องมาเลย
เกิดมาจนโดยเฉพาะ
มันจะมีช่วงหุ้ยหุ้ยเพลงพ่อชอบมีหุ้ยหุ้ยอะไรเนาะ ทักใครนะพ่อทักใครหุ้ยหุ้ยหุ้ยอะไร
อันนั้นมันเป็นเทคนิค
อารมณ์เพลง
ไม่ได้เจตนาเกิดมาเตี้ยตัวดำ ประจำทำใจอย่างแย่
นี่แหละฮะ
ตายในไร
มืดไข่มุก
แกเหมือนลิงในกรงขังไม่ได้เจตนาไม่เจต
โอ้แม่โยกแล้วแม่โยกแล้ว
เกิดมาเตี้ยตัวดำอ้าวลูกอ้าวย่อพอ
ยังไม่ถึงหุ้ยหุ้ยหุ้ยเลย
อ๋อยังไปหน่อย
เอาหุ้ยกันสิ มันยังไม่หุ้ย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 เลย เพลงนี้มันต้องมีหุ้ยหุ้ย
เขาเรียก ไม่ได้เจตนาไม่ได้เจ จะกินแต่ข้าวเนี่ยเฮ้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 ย
อาตมาจะเผลอ
อ่ะลูกเปล่า
ต้องมีเฮ้ยเพลงนี้ต้องมีเฮ้ย
แล้วเพลงต่อจากนี้ไปที่ทำให้คนรู้จักเมื่อไข่มุกเมื่อ40 ปีที่แล้วโอ้โหต่อจากครูสุชาติ
อาตมาเพิ่ง3 ขวบ
ลองฟังดูครับเพลงที่9ครับ
เพลงที่
ลองฟังดูนะ
9ไปเรื่อยๆพ่องานเพื่อนแม่เขาจะตังหรอกครับ
ฮะ บทเพลงนี้เวลาไปเล่นที่ไหนเนี่ยลำวงเนี่ย แม่บ้านพุทธไปหน้าฟอร์มาเลย
พ่อร้องหรือว่าพ่อตีกลอง
ทั้งร้องทั้งตีกลองครับ ลูกเองโอ้โหหลานเก๊กหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจน
เพลงพ่อเหรอ ไอ้
นอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตานะเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความแปรผันคู่เคียงกับฉัน
เพลงพ่อเหรอ นึกถึงแต่ดอนหอตะเกียบ ลูกศิษย์เหรอ
ที่เป็นเดินคนเอ้าโอ้ย
ทั้งร้านทั้งร้าน
หากัน
ทั้งร้าน
ก็ได้ดอก
เพลงนี้ต้องมาทั้งร้าน
โยกเลย เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตุกดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอไกลกว่าฉันรันกับฟ้าจากหงกับกา
เฮ้ย ต้นฉบับ original
ไม่เคียงคู่มูเอ้า ทั้งร้านเลยครับ หากันบ่ได้ดอก เป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองฉันมีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่งกันคงเลวไม่มีงานทำเอ้า
อ้าวเหรอ ไม่รู้ตัว ก็มาอยู่เสียอาหารย่างเลยสิ
หั ไปอยู่ด้วยได้ไหมลูกอ่าน
มีอ่านก็น่า
หากันบ่ได้ดอก
ได้เจอต้นฉบับเพลงนี้ ทั้งตีทั้งร้อง โอ้โหดีดนิ้ว ชอบเพลงอะไรใส่กลองก็เป็นเพลง ชอบเพลงกลางใส่ก็เป็นเพลง เพราะว่าคนมีความสุขเท่านั้นจึงจะทานอาหารได้ นึกออกไหมฮะ กำลังจะกินข้าวเมียพูดไม่เข้าหู ไม่กลานไปไหนไม่ วางช้อน กินมาแล้วไม่พูดว่าไม่กินด้วยสระแอกมาเลย คนไม่มีความสุขทานข้าวไม่ได้นะทานอาหารไม่ได้ ฉะนั้นที่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ท่านมีความสุขท่านนั้นเลยท่านถึงนั่งทาน ย่างเนยประชาชื่นได้หมูกระทะได้ ถ้าไม่มีความสุขไม่มีทางกินได้ฮะ ไม่ใช้คำว่ากินด้วยจะเป็นสระแอไปด้วย ฉะนั้นแล้วเฮียอัน สร้างความสุขไม่ว่าจะเป็นการ ไลฟ์นะซึ่งอาตมาก็รู้จักทางไลฟ์นะฮะครั้งแรกก็ฟัง ช็อตมันๆนะฮะพอแกก็เริ่มขายของอาตมาก็ออกนะฮะ เคยจะกดสั่งอยู่เหมือนกัน นะว่าจะขับรถมาจอดที่หน้าร้าน ไม่ต้องทักแอดมินขับมาหน้าร้านเลยคนละครึ่งได้ด้วย นะฮะแต่ด้วยความเป็นพระก็เซลล์หยอกๆแล้วก็ ช่วงหลังมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นหลังจาก battle กับท่านไพวันนะฮะซึ่งอีกไม่นานอาจจะมาจะขึ้นเป็นพศ1เร็วๆนี้นะฮะต้นเดือนหน้านี้แหละนะฮะ ก็น่าจะรู้นะฮะพูดขนาดนี้แล้ว <laughs> ใช่ไหมครับว่าที่พศ2นะฮะเป้าหมายเราก็จะใหญ่ขึ้น มันออกก็ออกไปเถอะชีวิตมันของปีของมัน เขาเลือกเองชีวิตเขาเขาบอกเขาเลือกเองมาตลอดแม้กระทั่งการเจอกับเรา นะผมได้เจอกับอาจารย์เพราะว่าชีวิตผมเลือกเอง นะจับประเด็นนี้ไปตีข่าวอีกแล้ว <laughs> พูดกับอาจารย์มืดไข่มุกตั้งนานไม่ตีข่าวประเด็นเมื่อกี้ปุ๊บเอ๊ะพศ2จะขึ้นเป็นพศ1หมายความว่าอะไรนะพศ3จะขึ้นเป็นพศ2หมายความว่าอะไรนะ นะฮะนักข่าวทุกวันนี้ก็น่ารักทำงานง่าย นั่งดูไลฟ์เรา ไม่ต้องลงพื้นที่ เปิดโทรศัพท์นั่งดูไลฟ์พระมหาสมปองนั่งดูไลฟ์พระมหาไพวัน มีไลฟ์อาจารย์สมพงษ์ที่เอาไปทำข่าวอะไรไม่ได้ มีแต่อ้อนลูกเพจคิดถึงโว้คิดถึงทุกคนโยโย คิดถึงจังโย ก็ขออนุโมทนาทุเฮียอั๋นที่มอบความสุขไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การพูด การดูแลอาหารนะฮะมีกำไรก็อย่าลืมไปปรับปรุงห้องน้ำให้มันดีกว่านี้นะ <laughs> มีห้องน้ำนี่แหละที่ลูกเพจชอบไปฟ้องผมไปตามที่พระอาจารย์บอกเลยเนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็พอ ทำห้องน้ำสวยเอาแบบ วัดท่าการร้องอายอ่ะวัดบางพีใหญ่ในเขินติดแอร์ เย็นคนถูทุก10 นาที เอาแบบ ท่าการร้องไม่ถามหาเจ้าว่าถามหาห้องน้ำก่อนปีหน้าถ้ากำไรมากกว่านี้โต๊ะจีนไปเลยจ้า เฮียอันประกาศแล้วเลี้ยงโต๊ะจีนไปเลยจ้า นะไม่ต้องสั่งจากนครปฐมนะโต๊ะจีนแต่อาหารเรานี่แหละ เรือล่มในหนอง เงินทองจะไปไหน
พระมหาสมปอง มาลาปุตโตพระมหาสมปอง Channel